ฝนตกจะตายไหมอ่ะ ฮะ กูฮ้องมึงได้ยิน ฝนตกจะตายไหม อย่าเปียะหมดดูลุงเดชอะ แย่หั้นกระโดกกระโดกกัน มึงฮ้องอะหยัง มึงฮ้องอะหยัง บอล มึงฮ้องอะหยัง ฮะ ไปเอาบ้านแม่บ้านไป วันไหนมาเอาตังค์ให้แม่บ้านแล้วก็ 14 บาท ไปเอาของลุงขวัญไปเลย ไปเลย บอกเดี๋ยวอามผัวไปจ่าย มีตังค์หน่อยเนี่ย มีตังค์สด มึงเยียะว่าเปียะหมดลุง เสื้อกันฝนนั่นนะ เสื้อกันฝนกูเอาไปทะแล้วไปหนอ มึงหังมาฮักษา มีจะแลทะแล้วซื้อ อะหยังวะ เตียวกันฝนก็เสื้อกันฝนมึงเฮอละลุง
ไหน เอาอยู่ ผมได้ใส่มาโลก ผมไม่อาบน้ำ
ก็ไปไหนมาตะวันได้จ่ายเดี๋ยวจำสบายเนี่ย เออ มีบาก ฝนตกก็ยังมาอยู่ มันแย่ มันอดได้เล่านั่น ข้าวมึงก็มีมั้ยจ๊ะกะ ลุงเดช ข้าวมึงมีป่ะ ข้าวหุง ข้าวนึ่งหั่นเหรอ มึงเอาอ่ะ มีบอลตักข้างอยู่ในบ้าน ว่าจะซื้อให้มันได้ไปซื้อกำเดียว มึงไปไหนมานี่ เสื้อผ้าก็ซักแค่ฟ่องเนี่ยฮะ กองไว้กองไว้ มันซักกำแล้ว
ซักแล้วลูก ซักเจ้าเนี่ย
มึงหนาวก็ได้ เดี๋ยวเจ้าบอลเอาเตียวกับเสื้อไปหื้อหันว่ะ ฮะ อีกเหรอ มีบัก
เดี๋ยวฟังไงมาถึง
เอาไปไหน จะมองไปไหน <laughs> เลิกเดินเนี่ย มึงลุงจะย่อแล้วนะ
เอ้า
เอาแก้วเป๊กมาบ้าน
มา มา เจ้ามาอย่างแก้วอะ
เออ น่ากะ
มา มา
ย่อว่าติดเหล้าเนี่ยเดี๋ยวอะ
ติดมันอย่าง
ก็ต้องติดอยู่แล้วอะ
น้ำหนักกว่าตรง
เขานักในหันได้ละทอดได้ละ
เออมาน้ำหนักเลยตรง
ที่แท้ที่นี่
มาเอานั่น
น้ำมันหนักว่ะ
นั่งกับบ่นักอ่ะ
น้ำตรงก้มดิ้งออกอะบึ้น
เออปลากระป๋องให้ลุง
มันออกเป็นยังมอง
เออมันยึดกันไป
บ้านนะขึ้นไปบนบ้านเอาปลากระป๋องให้ลุงไป
นี่ไง
ตีเป็นแถวสีแดงขนาดตีจันวางถ้วยน่ะไปเลย เอามาแถว มันจะมีคันสองแถวแถวสีแดงกระป๋องแบนๆนั่นน่ะตีจันวางถ้วยนะ
ดูนี่
โอ้มันมีแล้วไม่เอาว่าไม่หัว
อันนี้ก็นั่ง
อันนี้มันแพ็กกันหม้อนู่นนี่
ฝนกระตกอ่ะบอกให้มึงอันนี้กลับหลังหันจำแล้วมันหันป้ายเนี่ย
กันหม้อรู้ แพ็ก
ปลากระป๋องเอาไปให้ลุงสามกระป๋อง กระป๋องละ50 บาทกันนะ
ลำจะได้ไหมวะ
มันก็
มึงจิ้มมันอย่างมันจะมีกินนะอย่างสักอย่างมันป่าแต่เลยมันจะอย่างบ้านเฮาบ้านเฮามันได้กินปลากระป๋อง
นี่ก็บอกกัน
เออ
ตอนใส่อันนี้ในไหนกะ
ยัง
ปลากระป๋องเมืองนอก
อ๋อ โอ้เอาเลย
เนี่ยพอ
ยำน้องลำแต่ได้ปลากระป๋องไหน
หัวปวกมัน
ฮะ
ใหญ่หมา
อะไรยะ
หัวปวกอ่ะ
อยู่ไหน
โอ้โหเข้าพอดีเลย เขาเราว่าจะพูดมาพูดได้มันใหญ่ลงไป มันเต็มห้องอ่ะ
มาหาไปเลยลุงมันมีป่ะ
บอกปืนเนาะ
ลุงยังเข้าไปขอเลขอยู่ในห้องไหน
แล้วมึงยังเอากูไปแปลงบ้านชุมหัน
เอ้ามันขึ้นมาทีหลังลูกนี่
บอก
ว่ามันขึ้นมาทีหลังกะ
เกี่ยวกัน
มันเกี่ยวหรอก
พวกมันตัวทำลาย
แล้วโอ้ถึงว่ามัน
แหน่มันอยู่แต่แดสูหันมาเอาไปเนี่ยจะไปเข้าไปพอจะได้
เข้าไปพอผู้รู้หลังบ้านลูก
มันมีหัวปีละน้องปองงูมันไปอยู่ในหันมีป่ะ
เข้าหูบอกว่า
กับหมูซองกันกะ
มึงหันกับซ้ำพวง
เข้าไปแล้วร้อยดอกมันเนาะเข้าแล้วนะถ้างูอยู่ในหัน
มึงหันซ้ำพวกว่ะ
ก็ไปเลยอันกลางเขานั่นเดี๋ยวงูเงยมาฮะ มันเข้าตัวใหญ่นั่นไง
มันจะไปอยู่อย่างไรหันเราลุงข้างเขา
ก็มันจำมันนี่นะครับ
มึงก็ว่ายัง เอาปลากระป๋องไปด้วยน่ะ เปิดกระป๋องเดียวกระป๋องไปเปิดนักขจิน
นี่เนาะ
ป๋องเอาไปหรือยัง กระป๋องเดียวปลากระป๋องนี่มันจะมีกินมันจะยังของเฮามันลำแล้วของเฮาก่อน เอาไปเลย ไอ้ยาแต่ว่าแต่จ๋า ไปอาบน้ำซะหวยลุงมึงจำสบายน่ะหัว ฝนตกสิสิยังมาอยู่เมืองนี่เนาะพี่ออกมาซ้ำ
เอาไว้แทง เยอะมันใส่
ปลากระป๋องปลากระป๋องก็ใส่เข้า นึ่งเมืองหมาวกะ
เนี่ย
เอาน่ะไปใส่หน้ารถกันบอลตาเข้านึ่งเอาลุงสักลิตรแล้วนั่ง บอล ตาเข้าดึงเอาลุงสักลิตรเอาใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงเอามันกัน ใส่ถุงแกงนะมัน ผูกก็อย่าไปซื้อไปเถอะ มึงอย่าไปนึ่งเจ้านี่กะ เข้ามาแล้วน้ำใส่แต่เดี๋ยวก็ผูกกระเสาะใส่
ไอ้สองก้อนไอ้กี้เราตีทันรีโมทไหน
รีโมทอย่างไหนฮะ
รีโมททีวีเก่า
รีโมททีวีแม่มันอยู่บนบ้าน ดูก่อน ลุงเดชอาบน้ำซะหัวแนบเด้อ อันนั้นซาเล้งมันรุดกะน้องตั้งหลังน่ะมึงหันวะบอล
ยัง
ตีเกิ้งตั้งหลังมันรุดกะซาเล้ง
รู้หรอ
นะ มันไม่ได้ลังงานกันแต่ว่า
ไม่ได้เลย เลี้ยวเลี้ยวเข้าใน